รู้ว่าเธอแสนไกล ขอได้เพียงเฝ้ามอง ชีวิตฉันต้องการเท่านี้ แค่รักเธอ ยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนลาง ได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไร เท่านี้ก็สุขใจ เกินพอ
สวัสดีค่ะ มิ้วนะคะ นางสาววลีลักษณ์เกตปราการค่ะ เอส เก้า นะคะ ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ The Sky ในปีนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้มิ้วด้วยนะคะ ร่วมโหวตร่วมเชียร์ให้มิ้วได้ตามลิงก์ใน The Sky เลยนะคะ ค่ะ รักมิ้วชอบมิ้วโหวตมิ้ว เอส เก้า นะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย